ไซ Topic 33 ภาวะบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคม พฤติกรรมไม่แคร์กฎไม่เกรงใจใครเสี่ยงผิดกฎหมาย เริ่มตั้งแต่วัยรุ่นพบมากในผู้ชาย ไม่มีความสำนึกผิดไม่สนใจผู้อื่น ปัจจัยเสี่ยงวัยเด็กมีปัญหาใช้สารเสพติดพันธุกรรมสมองผิดปกติ อาการเด่นหลอกลวงฉวยโอกาสไม่รับผิดชอบชอบเสี่ยงไม่มีความรู้สึกผิด การรักษา จิตบำบัดต่อเนื่องบวกยาควบคุมอารมณ์ครอบครัวต้องร่วมมือ การพยาบาลสร้างความสัมพันธ์ปลอดภัยสังเกตพฤติกรรมเสี่ยง ใช้กติกาชัดเจนส่งเสริมพฤติกรรมที่เหมาะสม การดูแลคนใกล้ตัว หลีกเลี่ยงการปะทะพูดด้วยเหตุผลแนะนำพบจิตแพทย์ หรือโทร 1323 อยู่ร่วมกันต้องมีกฎและป้องกันตัวเอง เจาะลึกการพยาบาลผู้ป่วยภาวะบุคลิกภาพผิดปกติแบบต่อต้านสังคม ตั้งแต่วันแรกที่รับเข้าจนถึงวันกลับบ้าน ติดตามรายละเอียดเข้าใจง่ายใช้ได้จริงที่ ampaiindee.blogspot.com ถ้าคลิปนี้ช่วยเปิดมุมมองใหม่ให้คุณ ส่งดาวให้เป็นกำลังใจเล็กๆ แก่ทีมงานได้นะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ